สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้อง ไปเก็บมะม่วงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ไปกับ น้องเปาคนหล่อเนาะพี่น้อง
สบายดีนะทุกคน
ขี่รถอีห้างไปคือเก่าเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยนะพี่น้องว่าสิได้ ลายสำใดเนาะ
สั่นหมกม่วงเมื่อให้แม่เห็ดม่วงแผ่นเนาะพี่น้อง
ท่านน้องม่วงเฮ็ดน้องม่วงแผ่นพี่น้อง แม่ผูกทางไปอัตแนว แดดแดดพี่น้อง พลังกระแตก ไปเบิ่งไปเบิ่งนำกันเลยนะพี่น้องสิได้ลายสำใดเนาะ ไปเลยนี่ก็คือเส้นทางที่เราไปเนาะพี่น้อง ตันทดเกลียกกระดอ นั่น
แล้ว
มะม่วง นี่คือกกม่วงพี่น้องนี่ แน่ม่วงสุก จอดแล้วแม่ ง่วงก็ยืนเผาอยู่
งัวกับงัวเฮาเอง
งูเห่าเลยนี่แหละ
จุดได้
อย่าเผาขึ้นมึงไล่งูให้กูก่อน ไปไปไป ก็บ่แพ้แล้วนะนี่ สเลยสเลย ฉัน มาหล่นปุกปุกเป๊กเป๊ก มืดเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
ม่วงม่วงเรื่องอยู่นี่คือบ่บด
มันบ่สุก
นั่น
ไล่กันงัวมาทุกคน
นี่ มะม่วง
แข่งกันกับงัว
ง่วงกับพ่อง่วงนี่ยืนชอบอยู่ผ้าไร
เก็บเลย
เก็บมะม่วงก่อนพี่น้อง แล้ว บ่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หยุดหยุดเด้อหยุดเด้อ ขอตัวไปแก้ง่วงกันมึงเด้อพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย มันหมองในลายได้พี่น้องมันชุกลายเลยขมือ ดกอะไรได้พี่น้องม่วง แต่ก็งัวกับลายพร้อม ปู้เกือบถึกหน้าผาก พอมึงจะพ่อทิมลงมา แต่กูเสียทันอันนี้ฮะ ไพ่เอากระต่ายออกนะเปล่ารถ คือเอากระต่ายออกเลย
เลือกเอา รถไก่ ลอกลอกดำมือนะ
จ้า งัวกับพ่องัวเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อสเก็บทัน งัวแหงมาลายกว่าเก่าวันนี้แต่ก่อนสามโตวันนี้สี่ห้าโตเฮ้ย เฮ้ยเหยียบบังม่วงค่อยเหยียบบังม่วง ฮึบ นี่
พ่อได้
เด้
ลงได้หรือเปล่าเนี่ย ชักบ่เนาะ
จักมามึงเลย
ได้สิครับ
ม่วงดกดกพี่น้องเอ้ย กำลังลงต้นไม้พี่น้อง งัวกับพ่องัวนี่ เท่าไหร่เอาได้เปล่า หูกินเบิดแหละ
เข้ามา เขาเข้ามา
มามาแล้วแล้วเมื่อยแล้วนี่ พอสิดึกมามันก็ถือกัวคอยละหวา ถือมาดี
ไม่ใช่ดูเก็บรายเถื่อนปะ คือเหมือนกันนะเหมือนมึงนะ เร็ว อ๋อ
ๆพี่น้องเอ้ยบ่เป่าให้เขาเด้อนี่เด้อเว้าข่อยเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ เออเจ็บดิ
มึงก็ว่าไปก่อนบางทีมึงบ่ได้ถ่าย เบิ้ง
เมื่อแล้วพี่น้องวันนี้ฮะ เออนัก นี่ได้มะม่วงลายพี่น้องพี่ ลายเนาะ เมื่อเรือนใช่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเมื่อเนาะ หยุดได้ หยุดพี่น้องเลยคลิปกะอัน กวางกวางเคยเก็บพะเนาะเคยเก็บบ่ทันหมักม่วงฮะบ่ทันงัว งัวลาย ไปเบิ่งอยู่เพื่อนกันเลยเนาะพี่น้องวันนี้ อย่าบอกไรอย่าบอกไร เจ้าคนนี้
บูประมาณ
บอกนะสิกินอย่ามอก
ได้หลายเติบอะไรเนาะ
ท่านไม่ใช่
เออ
หน้าเป็ด
นายเป้มบนเดียวฮะ
มันจะเบิดซ้ำ
เออเออ ได้บักหลายนะ
เร็วกันก่อน
ให้ไปถ่ายคลิปนำกันกับน้องกับเอื้อยสองคนก็เลวกันพี่น้องเอ้ยตายเลย เอามาให้คุณยายเห็ดมะม่วงแผ่น เวลาเติบที่นี่ก็ปั้นได้เลย
จะเบิ่งมันติ้น
เห็ดแล้วคุณยายเห็ดแล้วหักได้น้อยหนึ่ง อืมอืมเหลืองคักอะไร มะม่วงพี่น้อง
มะม่วงกาได้สำนีแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้กาขอจะไว้เพียงสำนีเด้อไปแล้วพี่น้องสวัสดี